ยิ้ม เนาะเมฆเนาะ ยิ้ม โอ้ย เมฆ จักสิจังไดเด้อพี่น้องเด้อ ป้าเพิ่นคือว่าบ่อยากไหวแล้ว ว่าเบิ่งสถานการณ์เนาะ <laughs> ขนาดแม่อยู่นำ ยันมันอันนั้นนะ ฮ้องไห้ยามกลางคืนเพิ่นว่า ฟังเบิ่งสถานการณ์ตัวนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ป้าเพิ่นคืออยากถอยแหละหั้นนะ คือบ่อยากหลับปานใดแหละ เบิ่งไปนำกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเฮ็ดกับข้าวก่อน ป้ากับลุงเพิ่นก็อยากถอยจากพี่น้องเอ้ย ข้อยบ่มีผู้เอาลูกให้ข้อย ข้อยก็ได้จบเกมแล้วแหล้ว ข้อยสิเฮ็ดแนวใด ข้อยคิดอยู่เดียวนี่ เว้าก็บ่เป็น ซอยเหลือตัวเองก็บ่ได้ อยู่นำเอื้อยก็สิลำบากหลายเติบแหละ ถามว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดได้บ่ ก็ได้อยู่ดอกเฮา คือว่าแหละ อยู่เหิงก็ต้องเกรงใจเนาะพี่น้อง มานาเราก็ยังบ่ทันฮู้เรื่องเต็มร้อย คิดหนักละบาดนี้
หมากกะทันก็ต้องย่อมเป็นหมากกะทันพี่น้องเอ้ย สิให้เป็นหมากม่วงก็คงเป็นไปไม่ได้นะจ๊ะ หมากกะทันก็ย่อมเป็นหมากกะทัน
หมากกะทันบ่
จ้า สิเป็นหมากม่วงก็ไม่ใช่นะจ๊ะ
หมากม่วงไปใกล้หมากกะทันก็มีไหน
หมากม่วงเป็นหมากกะทันไม่ใช่